สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม ZELDA ภาคที่สองกับการแก้ปริศนาศาลเจ้าครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้า อุโคโฮนะฮะอันนี้จะเป็นศาลเจ้าที่ช่วงเริ่มต้นของเกมเลยผมย้อนกลับมาทำใหม่นะจะได้ทำให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบสองศาลเจ้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย ศาลเจ้านี้น่าจะเป็นอันแรกด้วยนะครับก็คือมันจะให้เราใช้ skill Ultra Hand นะฮะเนี่ยเป็น skill มือนะฮะเอาไว้จับของต่างๆแล้วก็เอามาวางอะไรเงี้ยนะฮะตรงแบบนี้ นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอามาติดกันคล้ายๆเป็นกาวอะนะฮะเนี่ย เอามาติดกันได้ แบบเนี้ย นะฮะ พอมาติดกันปุ๊บเราก็มาทำเป็นสะพานอะไรเงี้ยก็เอาไว้ใช้ตอนเล่นผจญภัยต่างๆนะฮะ นี่ฮะตรงนั้นมีหีบนะแต่ว่าผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับหีบอันนี้ก็รู้สึกวิธีหยิบ ก็ใช้เจ้าเนี่ยแหละนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เอามาอันนี้หีบนี้สามารถเอามาเชื่อมกาวกันได้ นี่ฮะเอามาเชื่อมกาวกันหรือจะเดินขึ้นมาเอาก็ได้แล้วแต่เราเลย นะฮะ เนี่ย มาละหีบ โอเคจุดต่อไปนะฮะ ตรงนี้ให้เราสังเกต มันคล้ายๆเป็นการสอนเราว่าเนี่ย ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีของที่แบบสร้างไว้แล้วให้เราสังเกตแล้วก็ให้เราสร้างแบบเนี้ยตามมันอะไรเงี้ยนะฮะโอเคทีนี้ วิธีที่สมมุติว่าเราติดพาดอะสมมุติว่าเราเอา ไม้อันนี้ติดกับลูกบอลที่อยู่ตรงเนี้ยอ่ะไม่มันไม่ติดอ่ะสมมติว่าเราติดพาดแบบเนี้ยนะครับ เราก็กด มาแบบนี้ก่อนแล้วเราก็ใช้อนาล็อกด้านขวาโยกมันใช่ไหมมันจะมีอนาล็อกโยกอยู่ด้านล่างเนี่ย มันก็จะ แยกจากกัน นะฮะโอเคเอาเฮ้ยแล้วทำไมมันตั้งแบบนี้วะเนี่ยปกติไม่ตั้งนะ โอเคเนี่ยเราก็สร้าง โอเค เนี่ย จุดตำแหน่งที่วางก็สำคัญนะฮะบางอย่างถ้าเราวางเอียงเล็กน้อยเนี่ย มันเบี้ยวนะฮะมันจะเบี้ยวก็ต้องระวังนะฮะ เวลาเราเล่นไปเราจะสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ย <laughs> เราสร้างของ ผิด อ่าผิดมาตรฐานตกอ่าตก คิว ซี อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคผ่านแล้วนะฮะเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็มากดออกได้เลยนะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับที่แล้วก็ขอบคุณครับผม